คนที่อกหักรักคุดนะคะ รักเขาข้างเดียวหรือไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ได้อย่างยาวนานค่ะ วันนี้นะคะเรามี แปด กฎทองของคนอยากเข้าใจในรักมาฝากทุกคนค่ะ เรื่องความรักนะคะไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยค่ะ เพราะมันคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนโหยหานะคะ เราอยากจะเป็นที่รัก เราอยากจะมีคนรัก แล้วก็อยากจะครองรักให้ยาวนานไปชั่วนิรันดร์หากเป็นไปได้นะคะผู้เขียนเล่ม แปด กฎทองของคนอยากเข้าใจรัก คือคุณเจเซตตี้เนี่ยนะคะ เขาได้นำเอาศาสตร์จากคัมภีร์พระเวทค่ะ ที่เขาศึกษามานานกว่า สิบหก ปีนะคะ มาผสานเข้ากับความคิดยุคใหม่ค่ะ จนกระทั่งตกผลึกเป็นแนวคิดด้านความรักในที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกฎทอง แปด ข้อกันเลยนะคะ ข้อแรกให้ตัวเองได้อยู่คนเดียวบ้างค่ะ ไม่ว่าจะตอนโสดหรือตอนคบกับใครนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข แล้วก็รู้คุณค่าในตัวเองค่ะข้อที่สอง อย่าเมินเฉยกรรมของคุณ หมายถึงการค้นหาความรักของเราเนี่ยมันมักจะเป็นการซ้ำรอยอดีตหรือความต้องการแก้ไขอดีตบางอย่างซึ่งเราไม่รู้ตัวค่ะ และเรามักจะให้น้ำหนักกับประสบการณ์เหล่านี้มากจนเกินไปค่ะ จนปล่อยให้มันมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในเรื่องของความรักแบบไม่รู้ตัวค่ะ ข้อที่สาม รู้ความหมายของคำว่ารักก่อนที่จะคิดรู้สึกหรือพูดมันออกไปค่ะ เพื่อจะได้ไม่เกิดความเข้าใจผิดทั้งสองฝ่ายนะคะ ด้วยการดูว่าเราอยู่ในระยะไหนของความรักค่ะ ซึ่งความรักเนี่ยมันจะมีสี่ระยะด้วยกันนะคะ นั่นก็คือระยะแรงดึงดูด ระยะความฝัน ระยะอุปสรรคและการเติบโต สุดท้ายคือระยะความเชื่อใจค่ะ ข้อที่สี่ค่ะคู่รักคือครู หมายถึงการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เติบโตไปด้วยกันแล้วก็ฝ่าฟันไปด้วยกันค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เป้าหมายในชีวิตมาก่อนค่ะ เพราะเป้าหมายในชีวิตเนี่ยนะคะ มันจะช่วยปกป้องความพึงพอใจในตัวเองเอาไว้ แล้วก็ส่งผลให้เป้าหมายในการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย มันเป็นไปด้วยดี มีความแข็งแรงมากขึ้น เกิดประโยชน์ร่วมกันมากขึ้นค่ะ ข้อที่หก ชนะหรือแพ้ไปด้วยกัน หมายถึงการร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน หรือหากมีปัญหาก็ให้เปลี่ยนปัญหานั้นเป็นเป้าหมายร่วมค่ะ ข้อที่เจ็ด จงผิดพลาดและเรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะเมื่อคนสองคนเนี่ยนะคะทำเรื่องใหม่สำเร็จด้วยกันเนี่ยมันก็จะได้ประสบการณ์ที่นำไปปรับปรุงกับการใช้ชีวิตในทุกด้านค่ะ ข้อที่แปดค่ะ ส่งต่อความรักที่มีให้แก่กันเนี่ยไปยังผู้อื่นด้วย ด้วยการแสดงน้ำจิตน้ำใจต่อคนอื่นนะคะ ให้ความเมตตาช่วยเหลือแล้วก็ทำประโยชน์ต่อสังคมค่ะ เพราะความรักมิได้จำกัดอยู่แค่การมีคู่ครองเท่านั้นนะคะกฎทั้ง แปด ข้อค่ะ ไม่ใช่กฎที่จะต้องเอาชนะใจใครนะคะ ไม่ได้มีคำแนะนำว่าต้องพูดแบบไหนถึงจะเป็นการโปรยเสน่ห์ค่ะ แต่จะเป็นวิธีสร้างความรักของตัวเราเองเนี่ยขึ้นมา รวมถึงวิธีรับมือกับปัญหาต่างๆบนเส้นทางแห่งความรักค่ะ เพื่อให้ทั้งเราและคนที่เรารักเนี่ยเติบโตไปพร้อมกันในทุกๆวันค่ะ เพราะเราไม่รู้ค่ะว่าเราจะเจอความรักเมื่อไหร่แล้วก็ที่ไหนนะคะ และความรักที่แท้จริงเนี่ยมันก็คือการเรียนรู้ความไม่สมบูรณ์แบบที่มีอยู่ในตัวเราแล้วก็ตัวคู่ของเราค่ะ การได้อ่านเล่มนี้นะคะ ก็เหมือนกับเราได้เตรียมอกเตรียมใจเตรียมตัวค่ะไว้ให้พร้อมก่อนที่จะมีความรักนะคะ ที่อาจการันตีได้ว่าถ้าเราทำได้ตามนี้เนี่ยเราก็จะมีความรักอันแสนสุขไปได้นานตราบนานค่ะ